<laughs> เดี๋ยวมึงเจอไปต่างประเทศทีไรเจเขาโดนเซอร์ไพรส์ตลอด ครั้งนี้กูบอกเลยว่าจัดหนัก
อืม ใจเย็น
มาแล้วมึงมาแล้ว ตัวใครตัวมันเด้อฮอดบ้านแล้วจ้า
อะไรถ่ายคลิปเหรอว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่มีอะไร
ว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
คุณว่าปลาไว้แล้วคุณว่าปลาไว้แล้วขุดมันเลย
คุณว่าปลาเฮ็ดหยัง
เลี้ยงปลาแล้ว
เลี้ยงปลา ว่าแล้วว่าแล้วไปต่างประเทศเก้าวันกลับมามีเซอร์ไพรส์ใส่ว่าปลาอยู่ใส่เป็นจังไหนเบิดแล้วบ้านครัวมินิมอลก็อยู่ตรงนี้ ที่ล้างจาน แล้วตอนนี้คืออะไร บ่อปลาบ่อปลาบ่อปลา
เป็นยังไงบ่อน้ำยายค่าย
อันนี้บ้านใจกลางบางนา
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง แต่เป็นไงลูกเป็นไงลูกเป็นไงคือว่าปลูกผักปลูกหยังก็โอเคแล้วแต่ว่าขุดบ่อปลาเหรอล่าสุดหัวจะปวดคือว่าหยังอยู่ซื้อบ่เป็นเหรอ
อ้าวอยู่บ้านมันเคยเลี้ยงเนาะ
อยู่เฉยๆไม่เป็นเหรอขอร้องล่ะแค่บ่อปลานะอย่ามีเลี้ยงไก่นะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดกันไม่ได้ไม่ได้นะโอ๊ยเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเลี้ยงปลายังไงครัวมินิมอลมันมีนานแล้วแม่กูเลยเพิ่มการเลี้ยงบ่อปลากลางใจกลางบางนา <laughs> บ่อปลามาแล้วปลายังไม่มีเพราะว่าพ่อใหญ่สั่งกลับไปเอาปลาที่บุรีรัมย์ปลาซื้อที่นี่ก็ไม่ได้นะก็ต้องกลับไปเอาบุรีรัมย์เนาะทำไมล่ะ
ปลาที่จะเลี้ยงมันก็อยู่ที่นู่นอ่ะปลาที่นู่น
อยู่ที่นู่นน่ะอยู่ที่นู่น
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้